ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ มื้อนี้ผู้ขาพร้อมด้วย เจ้าของช่อง พาพี่พาน้องมาเบิงไม้ยูคาลิปตัสยักษ์ ไม้ยูคาลิปตัสต้นนี้ปลูกประมาณ 2530 หรือ 35นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ เดี๋ยวนี้นี่จะอยู่ที่ประมาณ3คนโอบนะครับ3คนโอบให้ พี่น้องเบิง เจ้าของช่องกระบวนผู้น้อยๆนะครับ เอาหวัดดี FC จังหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อคำปล่อยบาลีค่ะ
เจ้าของช่องพามาเบิงยูคาลิปตัสยักษ์นะครับ
ต้น
ประมาณ 3คนโอบ
ใหญ่
ที่อยู่ประมาณ3คนโอบนี่แหละครับต้นยูคาต้นนี้ปลูกพ.ศ. 2530 หรือ 35 ประมาณนี้แหละครับ ความสูงของมัน มันจะอยู่ที่ โอ้ทายไก่มันทายสุดประมาณที่ประมาณช่วงที่เฮ็ดงานได้ใส่เวียกได้ก็ยี่ประมาณ10 เมตรนี่แหละครับความสูงของมัน ตัดไปใส่ประโยชน์ในนอกนั้นก็เป็นงาน้อยก็เจ้าตัดปลายไว้เพราะมันจึงงำมันสำปะหลังงำนุ่นงำนี่ เนี่ยเหลือแต่ต้นมันขึ้นไปนี่ ประมาณ10 เมตรครับคาดว่า ให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ ความใหญ่ของต้นยูคาต้นนี้นะครับ ไม้ยูคากับบ่แม่นไม้เนื้อแข็งบ่ไม้เนื้ออ่อนไม้ปานกลาง
ทางด้านหลัง
ครับ
ยังมาทางด้านหลัง
มันปลามันอันนี้ก็ได้ให้พี่น้องเบิ้งแตะด้านหน้าที่ก็ได้ดอก
มันบ่มีงา
มันพี่มาเขาเจ้าตัด
มัน
คูณประมาณ10 เมตรนะครับมันใหญ่ขึ้น10 เมตรเขาสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างได้เลย ตัดงาตัดอะไรเป็นต้นลำใหญ่ๆ นะครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนก็ได้
ทางด้านหลังมันค่อยเป็น
มันเป็นไม้
ไม้ใหญ่
ปานกลาง บ่เป็นไม้เนื้ออ่อนบ่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่ครับก็เลยให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ นี่ ครับเจ้าของเพิ่นก็ตายเบิดแล้วละทั้งผัวทั้งเมียนายเจริญเราจันอัน นางพัน เราจันอันนะครับเพิ่นเลย ล่มเสียหายตายเสียจากไปแล้วเพิ่น2-3 ปีหรือ4-5 ปีประมาณนี้แหละครับตายไปแล้วก็เหลืออยู่ต้นไม้ ต้นนี้ เพิ่นก็บ่ได้ตัดนะครับเพิ่นปลูกเอาไว้ อยู่ในฝั่งที่เขาเจ้าละ นะครับนอกนั้นก็มีต้นไม้หลายต้นนะครับพวกไม้สัก เพิ่นปลูกไว้ตามหัว ตามยังนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ นี่พี่น้องอยากเห็นอยากชมก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับ ต้นยูคาต้นนี้ตั้งอยู่ที่บ้านหน้าเราหมู่ 7ตำบลหนองกรุงศรี อำเภอโนนสะอาด
ทางนี้มันบ่งามเท่าทางหลังนี่นะอันเป็นทางหลังทางนั้น
จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะครับ
หาต้นนี้
นี่ พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ ปลูกมันก็ใหญ่ขึ้นกัน นะครับอันนี้เป็นป่ามัน ป่ามันสำปะหลัง นะครับคุณ โอ้ให้พี่ให้น้องเบิ่งโอ้ สวยครับ ถ้าเลื่อยนี่ ผ่าศูนย์กลางเนี่ยสิอยู่ที่ประมาณ เมตรบกว่าแล้วครับ เมตร50ประมาณนี้ ผ่ากลางออกมาผ่าเคิงออกมา ต้นใหญ่ครับ นะครับเพิ่นอาจจะบ่ตัดดอกที่ ก็สิปล่อยไว้เป็น ให้ลูกให้หลานเบิ่งนี่แหละครับ ไม้ยูคา <coughs> เจ้าปลูกไว้เขาเจ้าตั้งแต่สมัยเขาเจ้ายังมีชีวิตอยู่พุ่นละครับ ไม้บ่ว่าจะเป็นไม้สัก ป่าไม้สักต้นใหญ่เขาเจ้าตัดไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเบิดแล้วมั้งคาดว่า เหลือนี่ก็จะอยู่ประมาณหนา8 นิ้ว หนา10 นิ้วสิอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ นี่ไม้ยูคา นะครับบ้านหมู่7ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผ่านมาก็เลยมาแวะ แล้วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ใช้เวลาบ่โดนดอกครับ ครับเอา ก็คงที่สั้นๆส่ำนี้แหละครับให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ใช้เวลา4 นาทีกว่าๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ